part 1 มา เดี๋ยวเริ่ม part 2 มา โอเค มาตอนนี้เราอยู่ในการปีน Everest roleplay part ที่2นะ เป็นการปีนจากแคมป์2ไปแคมป์3นะ โอเค วันนี้เรามา refill ให้เรียบร้อยครับ โอเคเราเริ่มปีนกันเลยนะ part นี้น่าจะเป็น part ที่ยาวที่สุดนะ เพราะว่าคุณดูระยะทางนั่นสิ oh my god ระยะทางสุดแสนจะฮารุโหดนั่น โอ้โห มา เราต้อง ทำเวลาหน่อยไหม ไม่ต้องทำเวลาหรอกนะไหนๆผมก็กะจะทำคลิปยาวแล้ว ถ้า full episode มาถึงชั่วโมงแน่ครับ ไม่ต้องถามผม โอ้ผมจำทางผิด ผมจำทางผิด มาทางนี้นะ โอเคเราได้มีคน2คนมาด้วยนะ แต่ผมจะไม่สนใจเขาหรอกนะ เพราะเราต้องอัดคลิปนะ บางทีผมก็ไปเป็นไกด์ให้เพื่อนผมนะ พาเพื่อนขึ้น Everest แต่เชื่อเสียเพื่อนผมตายทุกคน อุ้ยเดี๋ยวนะ มันถูกทางเหรอ ใช่ไหม ผิดทาง ผิดทาง ไม่ใช่ ขึ้นไปแล้วตรงนั้น โอ้เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า โอ้โห มันลัดได้ สาย speedrun เรียบร้อย โอ้โห เขาเป็นสาย speedrun งั้นเหรอ ไม่เป็นไรหรอก ตอนปีนบันไดผมไม่แนะนำให้เป็นบุคคลที่3โอ้ย โอ้ย ปีนยากอยู่นะ เอาจริงๆนะ โอ้ตรงนี้แคบด้วย โอ้ข้างบนเขาเดินตรงภูเขานะ แต่ไม่เป็นไรนะ ผมจะไปตามทางของผม ข้างหน้าถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นทางให้เราไต่เชือกนะ ในแบบนี้มันมีทุกอย่างจริงๆ ไต่เชือกปีนบันไดเดิน โอ้โห ยากนะ ที่จริงแล้วการปีน Everest เนี่ย คุณต้องเดินไป base camp นะ แต่แบบนี้เขา teleport มา base camp ให้คุณเลย เริ่มจากการที่คุณต้องบินไปสนามบินที่อันตรายสุดในโลกที่มีรันเวย์สั้นแค่ประมาณ100กว่าเมตร และการที่คุณต้อง จะใส่กระเป๋า เอาของไปจำกัด limit ได้แค่15กิโล นะ ซึ่งโอ้โห เอาจริงๆว่ายากนะ เพราะคุณเอาของไปได้แค่15กิโล ซึ่งโอ้โห คุณ จะว่ายังไงดีล่ะ คุณของอุปกรณ์ปีนเขาคุณก็ไม่รู้แน่ใจนะว่าต้องเอาไปเองหรือว่าเขาจะมีให้นะ แต่เสื้อหนาวน่าจะมีให้นะ แต่ว่าเรื่องอุปกรณ์ปีนเขาเนี่ยมันก็ ผมคิดว่าน่าจะเบาหรือเปล่า ผมไม่เคยปีนเขาแบบ hardcore นี่ แต่ผมก็ ว่ายังไงเดี๋ยวชอบไปเที่ยวภูเขานะ แต่ผมไม่เคยปีนหรอก ผมก็ ไม่แน่ใจนะ หน้าหนาวปีนี้ผมอาจจะไปปีนภูลังกานะ แปลว่า โอ้ลือ ไปแบบดูบึงโขงหลงอะไรประมาณนั้น แต่ว่า ไม่ยังจองที่พักไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นก็นะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปไหมนะ โอเค กลับเข้าเรื่อง Everest ของเราดีกว่า โอ้ทางนี้นะ โอเค ทุกคนอาจสงสัยนะว่าทำไมนี่ใช่แคมป์3ไหม ไม่ใช่นะครับ เขามีที่ refill น้ำออกซิเจนให้ก็เพราะว่าคุณกำลังจะเจอกับด่านฮาร์ดโหดครับ ทุกคนเห็นนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มแสงให้ นี่แน่ นั่น โอ้โห มันไม่ใช่ละ ลดแสงทำยังไงถึงจะมองเห็นละอู้เดี๋ยวว่าโอ้โทรศัพท์ ผมปรับแสงปกติก่อน ขออนุญาตปรับคุณภาพกราฟิกแล้ว คุณภาพกราฟิกนี่ระดับสุดใช่ไหม ผมกลับปรับกราฟิกต่ำนะ คือทำยังไงก็ได้ให้มองเห็นเนี่ย เนี่ยข้างบนมันสูง ข้างบนมันสูงมากเลยนะ เนี่ยคุณเห็นไหม เดี๋ยวผมจะ ได้เดี๋ยวตอนตัดผมจะซูมให้ดูแล้วกัน แต่ว่านั่นนะโคตรดูด้านสิ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหม นั่นแหละครับยอดเขา Everest ที่เราต้องปีนขึ้นไป นั่นคือสาเหตุที่เขามีจุด refill น้ำกับออกซิเจนให้เรานะ ไปครับ ใครจะท้อแล้วลงตอนนี้ก็ลงได้นะ แต่ผมขึ้น โอ้เพื่อนโอ้ สงสัยเป็นเทรนใหม่ในการปีนเขามั้งครับนะอย่าไปใส่ใจเลย แต่ไม่เป็นไร เรียกจะดูแปลกๆเลยเทรนใหม่ในการปีนเขาอย่าไปใส่ใจเลยครับมา เราปีนต่อดีกว่าโหย ยิ่งเข้ามามันยิ่งดูใหญ่นะเนี่ยโอ้โห ยิ่งเข้ามายิ่งเห็นรายละเอียดนะ ทางนี้จะเป็นทางมาแล้วโหดแล้วนะเพราะว่าถ้าคุณหล่นเนี่ยคุณเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แบบสมมติคุณหล่นลงมาจากข้างบนตรงนั้นคุณจะมาเริ่มตรงนี้นะ ใช่คุณจะมาเริ่มตรงนี้ แล้วมันจะเป็นแบบทางแบบแบบเรียบสักพักนึงนะซึ่งถ้าคุณเราก็จะเป็นทางตั้งสง่าไปอีกนะแล้วถ้าคุณหล่นจากทางตรงนั้นคุณก็จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ตรงทางเรียบนะถ้าคุณไม่ตายซะก่อน แล้วคุณจะเสีย HP เยอะมากๆโอเคเรารีบไปดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่ระดับความสูง 2,890 เมตร โอ้เราปีนขึ้นมา 2,000 เมตรเนี่ยถ้าคุณหล่นลงไปเนี่ย คุณโอ้โห ผมไม่หล่นโชว์หรอกนะ มันแบบสูงมากเลยนะเผื่อๆคุณอาจจะไหลลงไปข้างล่างตรงนั้นด้วยนะแบบข้างล่างแบบไหลฟิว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 ลงไปเนี่ยกลับไป base camp ได้เลยนะ ไม่กลับเพราะตายก็ไหลกลับก็กลับเพราะหล่นลงไปนะครับ สำหรับ part ที่2นี่ก็ คงเป็น part ที่ยาวสุดแหละครับนะ part ยังไงอะ part 1ไปแคมป์1ถึงแคมป์2 part 2ไปแคมป์2ถึงแคมป์3 4 5 part 5เราน่าจะถึงยอดนะ แต่ถ้าผมตายเนี่ยผมจะจบทันทีนะ ขึ้นเลยนะครับ #end ผมไม่แบบมาอัดใหม่นะครับ มันเหนื่อยมากนะ สำหรับการเล่น Everest roleplay เนี่ยตรงนี้เดินดีๆครับนะ อย่าไหลตกลงไปเด็ดขาดนะ ผมถึงแนะนำให้เป็น first person เอาไว้นะ แล้วตรงนี้ต้องกายกรรมกันสักหน่อย เดินดีๆนะ นิ่งๆนะ อย่าเผลอหันนะ ตกลงไปนะ แล้วก็บันไดเนี่ย บางทีบันไดสูง 200 เมตรก็ต้องปีนนะครับนะ ถ้ามีเสียงรบกวนผมต้องขออภัยด้วยนะ ตรงนี้จะมีตะเกียงนะ แต่ไม่ใช่แคมป์ไฟ รำลึกไว้เสมอนะครับ ว่าหลังจากแคมป์2เนี่ย เล่นแสงเห็นแสงสว่างก็แค่ตะเกียงนะ ผมตะเกียงหลอดไฟนะ มันจุดไฟไม่ได้นะ โอเค โอ้ตรงนี้อย่าเผลอเพลินนะ หล่นทีนึงคุณหล่นลอดรูตรงนั้นไปด้วยนะ แล้วคุณจะกระแทกหิมะแล้วหล่นลงไปข้างล่างนั่น เพราะฉะนั้น ผมแนะนำว่าเล่นแบบนี้เนี่ย สมาธิมาก่อนนะ สติต้องมี เพราะควรระวังเส้นทางที่แคบข้างหน้า เขาหมายความว่ายังไงแต่ช่างมันเถอะครับนะ เอาเป็นว่าถ้าคุณเผลอเดินไม่ดีคุณจะหล่นนะ เราเดินต่อกันเถอะ โอ้เนี่ยมันจะเป็นชั้นๆนะ แต่ Everest จริงๆไม่ใช่แบบนี้นะ มันไม่ใช่ ใช่ไหม มันไม่ใช่ใช่ไหม ผมก็ไปเห็นภาพมาก็ไม่ใช่แบบนี้หรอกนะ เขาทำมาให้เราปีนเฉยๆแบบนี้ เราก็ต้องขึ้นไปต่อ โอ้ บันไดสูงอีกแล้วนะ แล้วก็มีโอ้โหบันไดเขาปักเข้าไปในน้ำแข็งเพื่อจะวางตะเกียง สุดยอดจริงๆแคมป์3โม เราอยู่ที่แบบความสูง 3,374 เมตร โอเค ตรงนี้เป็นเหมือนจุด save นะ มัน save แบบนี้จริงๆนะ ถ้าคุณหล่นลงมาเนี่ย คุณจะมาตกอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณหล่นแรงคุณอาจจะลงไปต่อ นั่นแหละ โอ้ รู้สึกเหนื่อยแทนเลยผมเมื่อยแขนเนี่ยถือโทรศัพท์นะ แต่ว่าแบบนี้ทำให้ผมสามารถมองได้ใกล้นะ แล้วก็แบบสะดวก แล้วก็แบบให้เสียงมันชัดนะ โอเค เราไปต่อดีกว่า ปีนเส้นทางข้างหน้า โอเคครับผมรู้แล้ว ทางชันมากนะเนี่ย ถ้าเป็นในชีวิตจริงอาจจะมีอยู่ โอเคครับทุกคน คนนะคงจะรู้ว่าผมต้องทำอะไร ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปีน simulator ครับนะ โอ้เนาะ แล้วก็แบบใส่เชือกไปเรื่อยๆนะ ปีนขึ้นไปครับนะ ผมพยายามพูดให้คนไม่เบื่อ โอ้ยไปนะผมขอพักแขนก่อน โอ้ย มาผม ยืดเส้นยืดสายสักพักนะผมถือโทรศัพท์นะ แบบนอนแล้วก็ถือข้างหน้าโอเคสิ้นสุดแล้ว เดี๋ยวต้องปีนยาวกว่านี้นะ เดี๋ยวครับมันจะมีทางปีนที่ใหญ่มากโอ้ ผมไม่รู้เขาทำอะไรแบบนี้มาทำไม ตรงนี้เนี่ยตกไม่เจ็บไม่ตายนะแต่ว่าคุณจะรำคาญมัน อย่างมาก ปีนขึ้นไปเพื่อนปีนขึ้นไปเนี่ยผมอัดมา23 นาทีแล้ว โอ้โห โอ้ยเบาเลยนะ เรียกสตินะเนี่ยตรงนี้มันจะตันหน้าแล้วนะบันไดเมื่อกี้ที่ผมตี เมื่อกี้ได้เสียงเป่าไม่ต้องห่วงผมเป่าเองนี่แหละ โอ้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปีน simulator อีกแล้วนะ ไปปีนปีนปีนแล้วก็ปีนปีนปีนไต่เขาไต่เขา โอ้ยเนาะถ้าตายก็แค่ เอาศพส่งฮอลงมาครับนะ แล้วคุณก็ไปโผล่ใหม่ base camp พร้อมกับชีวิตใหม่ของคุณ <laughs> ชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนี้นะเผลอๆเขาขนศพคุณลงมาไม่ได้นะ ค่าขนศพลงมาเนี่ยก็สัก2 ล้านดอลลาร์มั้งผมจำไม่ได้นะแต่น่าจะสัก2 ล้าน2 ล้านบาทหรือ2 ล้านดอลลาร์นี่แหละ นะ เยอะคุณจ้างชนเผ่าก็แล้วแต่ชนเผ่านะครับแต่ถ้าคุณจ้างกู้ภัยเนี่ย น่าจะสัก2 ล้านนะถ้าผมจำไม่ผิดก็2 ล้าน ดอลลาร์หรือบาทคุณก็ต้องหาข้อมูลเอาเองนะผมจำไม่ได้แล้ว ผมก็พยายามพูดเท่าที่ผมจำได้นั่นแหละนะ ตอนนี้ผมเสียน้ำเยอะมากและออกซิเจน ที่เหลือพอๆกับน้ำ ความไฮไลท์ของ map นี้อยู่ที่ คุณไม่สามารถ refill เขาเรียกว่ายังไง ออกซิเจนได้นะครับคุณต้องไปที่แคมป์3เท่านั้น แต่คุณสามารถดื่มน้ำได้ผ่านขวดน้ำที่คุณพกมา ซึ่งโอ้โหออกซิเจนหมดทีนึงคือน้ำมันมีทางออกนะแต่ว่าออกซิเจนนี่สิ มันแบบโอ้โหเหมือนจะมืดแปดด้านเลยมั้งนะ มันแบบถ้าคุณไม่ถึงแคมป์คุณก็ นั่นแหละ เป็นแต่คุณจะเจอจุดแบบ refill ก่อนจะแบบไปทางแคมป์3นะ เพราะว่าทางไปแคมป์3มันไกลนะถึงมีจุด refill น้ำกับออกซิเจนให้ จุดสุดท้ายแล้วครับไป เดินต่อครับนะโอ้ย เดินระวังดีๆครับ โอ้ยโอ้ยเฮ้ย ปีนไปปีนปีน ขึ้นไป โอเค ระวังตกให้ดีครับอย่าไปบังคับตัวละครเยอะขนาดนั้น นั่นโอ้โหบันไดนั่นทุกคนเห็นนั่นไหม อุ้ย เดินต่อก็ตกนะ ยังแต่ตกตะลึงครับ เราใกล้ถึงแคมป์3แล้วล่ะ เฮ้ยผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วคลิปนี้จะถึงชั่วโมงไหม แต่ผมไม่มีวันจะลงแบบคลิปเดียวจบหรอก มา แต่อีกยาวไกลนะ คุณเห็นมันใกล้ถึงแคมป์3เนี่ยมันใกล้ถึงแคมป์3เนี่ย แต่ว่าแบบมันไม่ได้แบบแป๊บเดียวอย่างที่คุณคิดนะ มันเอาจริงๆคุณต้องปีนอีกยาวกว่าจะถึง เพราะแบบคุณไม่ได้เดินทางเป็นเส้นตรงตลอดเวลานะ เมื่อกี้เราปีนเนี่ยเราปีนขึ้นมาเป็นเส้นตรงนะ มันเลยแบบเร็ว แต่อันนี้แบบคุณกลับไปอยู่แนวข้างแล้วนะ เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณจะปีนเร็วมากนะ เนี่ยคุณดูนะ คุณแบบเตรียมตัวดูตรงนี้มาให้ดีเลย มันจะปีนเร็วแบบปีนเร็วมากจริงๆ โอเค แล้วผมก็จะแบบโอ้โห ผมจะทุกคนดูระดับความสูงนะ ตอนที่แบบตัดต่อนะ คือเมตรมันขึ้นเยอะมากนะ โอ้บรรลัยแล้ว บรรลัยแล้ว ตอนกลางคืน อุณหภูมิจะลด แต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากครับไปต่อ ตรงนี้ระวังให้ดีครับ หล่นทีนึงเนี่ย โอกาสเดี้ยงสูงมาก นะ ค่อยๆไต่ ค่อยๆไต่นะ ถ้ามีคนไปก่อนเนี่ย ก็ปล่อยเขาไปนะ แล้วก็ถ้าคุณผ่านมาได้แล้วก็โชคดีนะครับ โอ้ปีนปีน ตอนนี้ผมหาทางขึ้นก่อน ไป ขึ้นไป โอเค โอ้ย ทางปีนอีกแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นเร็วเพราะทางปีนนะ เดี๋ยวตอนที่ผมตัดต่อผมจะใส่แบบ ให้ดูนะว่าตอนปีนมันเร็วขนาดไหน กับตอนเดินปกติ มันจะขึ้นช้าจริงๆนะเพราะว่าคุณเดินแบบทางแนวนอนอะ แล้วค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆเหมือนคนเดินขึ้นเนินนะ มันไม่ได้ชันขนาดนี้ ปีนไปปีนไป โอ้ย ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป โอ้ยเนาะ สงสารเถอะ เอาละเราใกล้แล้ว ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว หรือเปล่าผมเริ่มงงแล้วมันจะตัดต่อมาใส่ได้หรือเปล่า โอเค ผมมาถึงแล้ว แล้วก็เช้าแล้วด้วย เยี่ยม ตรงนี้ โอ้โห เดินระวังนะครับนะ มาถึงแล้ว ใกล้แล้ว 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 ตรงนี้ โอ้ย ระวังขั้นสุดนะ แล้วมันสั่นเยอะนะบันไดอะ ระวังตกนะ โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว ปีนอีกแล้วนะ ปีนยาวๆเลยนะ ปีน simulator โอ้ย ถึงแล้วถึงแล้ว อันนี้ไม่ได้ปีนเยอะนะ โอเค ได้เวลาแล้ว น้ำดื่มต่ำนะ บรรลัยแล้วน้ำผมเหลือ20นะ รีบกินน้ำก่อน ออกซิเจนก็จะหมดแล้วด้วย แย่แล้ว เออหยุดก่อน ไปครับเราใกล้ถึงแคมป์3แล้ว ปีนขึ้นไป ให้เร็วที่สุดซะ ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นขึ้น ก่อนที่ออกซิเจนเราจะหมดเราจะหายใจไม่ออกตาย เจอทางแล้วนะ โอ้โหเราดูทางข้างล่างนั่นสิ คนดูข้างล่างผมปีนขึ้นมาสิ มันสูงมากเลยเนี่ย เดี๋ยวผมไป first person ก่อน ผมจะไม่ปีนบันไดเป็นบุคคลที่3เพื่อนทำไรอ่ะ เพื่อนนายไหวไหม เพื่อนนี่อุ้ย HP จะหมดแล้วนะ แต่ผมเป็นคนที่โอ้โหเล่นคล่องนะผมก็เลยแต่ผมเล่นคล่องแล้วล่ะ ผมปีนไป8รอบจนผมชินแล้วรู้ว่า ผมเริ่มแบบเราต้องระวังตัวจากแคมป์2ดีๆอะเอาหลักการง่ายๆนะ แล้วก็แนะนำให้ฝึกเล่นเยอะๆนะ ถ้าคุณอยากจะแบบเก่งอย่างนี้ โอเคเราก็ถึงยอด Everest แล้วนะครับทุกคน ข้างบนนั้น แค่ข้างบน ทำให้เราเห็นแล้วเนี่ย เอาเป็นว่ามันเหลือแค่ข้างบนนั้น แคมป์3ครับนะ ถึงแคมป์3แล้ว ผมควรจะแคปหน้าจอทุกแคมป์นะโอเคนี่คือการถ่ายปกคลิปของ โอ้โหโอเคได้